ครับนี่เราตีหนอนนะครับผม น้ำขุ่นนะฮะ ใครได้ ไหน ไหนใช้ปลา <laughs> ใช่ป่ะ โดนอีกแล้วครับตัวใหญ่ตะแม็ก ใหญ่ของใหญ่ตะแม็กมาแล้ว ของใหญ่ เฮียตัวเป็นโลเลยตะแม็ก เออ แล้วกูจะเอาไงได้ เฮีย เดี๋ยวไล่ใหญ่
อุ้ยพ่อไม่ได้ไม่ได้เปิดเบรก งัดก่อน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 
เดี๋ยว
งัดก่อน
ครับไซโลครับเดี๋ยว ลงทุนลงหน่อย อย่าหลุดเด้อ
งัดงัดงัด งัดไปก่อนนะงัดไปก่อน งัดครับ งัดไปก่อน พ่อมันจะหลุดไหม
หรือล็อก
จับจับ เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ไม่รุดล็อกเต็มปาก อย่ามาแรงไม่ใช่ชะโดอย่ามาแรง ไอ้หนู
ตัวเขาน้อยอ่ะ
อุ้ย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 ตะแม็กอุ้ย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 ไซโล ตะแม็กดู โอ้ ดูฮะไซโลครับผมเจอแล้วครับผมค้นพบแล้ววันนี้
ดูขาสิดูขา
โอ้ โห ดูฮะโอ้
ดูขาอ่ะ ใหญ่กว่าขาอีก
ไซโลเจอแล้วครับผมโอ้นะโตดูนะโตไม่น่ากลับเลย <laughs> พลาดแล้ว เจอแล้วครับผม ดูฮะดูไซปลา โอเคครับจบคลิปครับ
กูดก็ไม่มีแม่งมีแต่ขิง
น้าแม็กเอ้ยตกปลาอะไรครับนี่
นะปลาหมอครับปลาหมอครับผม
ปลาหมอ พี่เอาตามนาตามที่เขาแห้งหรือเปล่าเนี่ย
อ๋ออันนี้มันแห้งแล้ว
เห็นปลาอย่างเห็นปลาอย่าง
ตรงไหนตรงไหนครับโอเคโอเค
ไปดูเด้อตัวใหญ่
โอเคครับผม อันนี้กระสอบเป็นกระสอบนะครับ
อ๋อนี่กระสอบอันนี้กระสอบใส่หญ้าป่ะ
ได้เป็นกระสอบครับ ใส่ลูกปลา
ใส่ลูกปลาอู้อย่าไปโพสเด้ออายเขาเด้อปลาอย่างนี้แหละอายเขาอายเขา
ครับผม ดูตาปลาหรือยังดูตาปลาหรือยังครับ
ฮะ
ดูตาปลาหรือยัง
ใสปิ้งเลยไม่มีบอร์ดเลย
นี่
เออ
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อ ไปเรื่อย ของนี่แหละ ไปกับน้องแม็กเลยครับผม ติดตามผลงานช่วงเย็น